เข้าเกมมาได้รับตั๋วกาชา5ใบนะครับ ก็กดรับไปเลย อ่ะตารางล็อกอินก็มาแล้วนะครับ ก็มาช้านิดหนึ่งนะครับผมสำหรับ ผมเองนะ ก็รอให้มันเพิ่มโอกาสนะ มันมาเพิ่มโอกาสตอน เที่ยงคืนไม่ใช่สิ 4 ทุ่มใช่ป่ะ ใช่นะครับผมมันจับคู่เพิ่มโอกาสนะ2ตัวแรกโหดๆนะครับ เกียร์ก็เพิ่มโอกาสแล้วเช่นกันนะครับ มี การันตีด้วยเนาะ โอเคในคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมา สุ่ม สักหนึ่งครั้งก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ ID 2 นะ โอเคก็จะเป็น2ตัวนี้นะครับผม ลืมบอกเลยว่าโคลาโบจาก เคยอสชิงจางนะผมใช่ป่ะ อันนี้เป็นน้องสาวนะผมนะ <laughs> ของชิงจาง ก็ความสามารถนี่ก็ดีเลยนะครับผมนะ ส่วนนี้ก็ชิงจังนะผมนะ ก็ ขอข้ามเรื่องของ skill แล้วกันนะผมนะคลิปนี้ว่าจะมา สุ่มอย่างเดียวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก็ สุ่มครั้งหนึ่งแล้วกันนะผมนะเพราะว่าเราไม่มีตั๋วกาชานะ โอเค ยกเลิก10 ครั้ง ไป ขอหน่อยนะ รอบที่แล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ รอบที่แล้วก็ได้สุ่มแค่ตั๋ว7 ปีเนาะ เฮ้อ7 ดาว จุกเลย ผมเปิดตอนนี้มันจะดีไหมเนี่ย7 ดาวอีกแล้ว ผมมาเปิดตอนเช้านะทำไมมัน ไม่ได้เหมือนกับเขา7 ดาวอีกแล้วเรียบร้อย ผมเกมแล้ว8 ดาวออต้า เอามาทำไมฮัลโหล ใช้ไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ โอเคไม่เป็นไรใช้ไม่ได้เราก็ไม่ใช้ อ่ะ ก็สุ่มประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ สำหรับ ID 2 นะครับผมนะ โอเคเปลี่ยนอารมณ์ไวมากเลย ผมคิดวางแผนไว้นะครับในเดือนนี้ผมจะเก็บแค่รูบี้แล้วกันนะครับแล้วส่วนเดือนนี้ผมจะ ปั้นบอสจระเข้แม็กซ์ก็แล้วกันนะครับ ในเดือนนี้ส่วน โคลาโบรอบถัดไปมันจะเป็นโคลาโบดังใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมจะ เก็บ เพชรเดือนนี้เก็บรูบี้เดือนนี้นะผมนะแล้วก็เดือนถัดไป ส่วนเดือนถัดไปก็น่าจะมาใช่ปะโคลาโบ เรื่องดังนะผมจะเก็บเพชรไว้ถึงตอนนั้นละกันนะ หรือถ้าเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีเก็บ เพชรรูบี้เนี่ยเอามา เปิดแบ่งด้วยละกันนะ อาจจะมีคลิป2คลิปนะผมนะสำหรับเปิดโคลาโบเอ้ยไม่ใช่เปิด กาชาในเดือนหน้านะ ในเดือนถัดไป นั่นแหละก็คือการวางแผนผมนะสำหรับ ID 2 ID แรกก็ น่าจะเหมือนกันนะผมนะ ID แรกผมไม่เปิดนะครับ สำหรับโคลาโบรอบนี้เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ ถึงแม้ skill มันจะดีนะ ผมก็ขอผ่านก็แล้วกันนะครับส่วน ID 3 นะผมก็ วางแผนไว้ว่า ไม่เปิดเหมือนกันเพราะว่าเหตุผลหลักๆเลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับเรื่องนี้ ก็จะเลี่ยนไปเปิด โคลาโบรอบหน้าแล้วกันนะครับ นะทั้ง3 ID เลยก็จะเก็บเพชร รูบี้แหละ แต่ ID 2 ผมจะปั้นจระเข้ Max มาดูกันว่ามันจะใช้ได้ดีหรือเปล่านะเพราะว่าตัว damage ผมก็ไม่ค่อยมีเนาะ สำหรับ ID 2 ตัวยืนชนมันตัวชนมันเยอะก็เลยแบบอัพมาสักหนึ่งตัวก็น่าจะดี ผมก็เลยเลือกอัพ บอสจระเข้ก่อนแล้วกันนะ ก็ ผมไม่ได้อัพวันศุกร์นะมันก็เลยแบบเลื่อนเวลค่อนข้างยากนิดนึง โอเคยัดกบไปให้มันเลเวลเต็มนะครับ สุ่มรอบสุดท้ายเราก็จะได้ Max Hyper ไม่ใช่สิUltra Max แล้วครับผมนี่ ก็เลือดเยอะเลยนะ ผมว่ามันโอเคเลย เดี๋ยวเราต้องหา เกียร์ดีๆมาใส่ส่วนร่าง hyper เดี๋ยวผมค่อยไป หาเก็บทีหลังแล้วกันนะพวก ไอ ตัวเสริมเพื่อจะอัพให้เป็น hyper <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง PVP สักหนึ่งตาแล้วกันนะครับ ที่เราได้ ทำ hyper max นะครับผม เราก็จะเลือกตีทีมที่มีไฟเยอะนะผมนะ ถ้ามีตัวไม้เยอะผมก็จะสู้ยากนิดหน่อย ผมเอาบาวเทพซุดมาด้วยนะ ให้มายืนชนแต่ มันก็คงจะยืนชนไม่ได้หรอกเนาะ <laughs> เลือดมันน้อยอ่ะ นี่ ผมเปิด ตู้7ปีใช่ ตู้7ปีแหมคิดซะนาน ผมเปิดตู้7ปีเนี่ย ผมได้ดาวินชีมาอีก1ตัว มันก็ดีนะ มันใช้2ร่างเอา มัน ก๊อปคอมโบเอา สุดยอดเลย โอ้โห จนแหลกเลยอ่ะ ครับ บอสจระเข้มา โอ้โห สุดยอดเลย เอ้ย แหลกแหลกแหลก โอ้โห ค้าง เดี๋ยว ลองปรับกลางสักหน่อย ดีขึ้นไหม ไม่ดีขึ้นเลย ผมว่าน่าจะเป็นที่เครื่องผมนั่นแหละ ไม่น่าจะเป็นที่เกมหรอกนะ อ่ะ ชนะหรือแล้ว ชนะแล้ว ชนะแล้ว อันนี้ no item เลยนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ที่มาสุ่มแล้วก็มา ทำ บอสจระเข้ max นะผมนะ เดี๋ยวผมค่อยไปทำเป็น hyper ทีหลัง โอเค ในคลิปนี้ผมก็ แค่นี้ผมนะ ก็ บาย